แฟนคลับทักมานะอยากเห็นดาบที่ผมรักมากที่สุด
ครับ อืมอืม
นะครับ เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในที่รักมากที่สุดนะฮะ
อืมแต่จริงรักหลายดาบ
สวยไหมครับ ครับ
ให้ดูกันเบาๆนะให้ดูเบาๆย่อๆก่อน
เป็นทองคำนะครับเป็นทองคำโบราณมันจะออกแดงๆหน่อยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็มี
ฮะทองคำเหรอครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้หมุนได้
กระบังหมุนได้เอา
เฮ้ยกำลังหมุนได้เอาญี่ปุ่นนี่ครับ
เหมือนญี่ปุ่นออกเลยแต่ว่าจริงๆเป็นดาบไทยทรงญี่ปุ่น
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มีข้ามทองด้วย
ครับ
นะครับ
กี่ร้อยปีแล้วครับเนี่ย
เนี่ยฮะก็ประมาณต้นรัตนโกสินทร์
ว้าว
ก็อาจจะเป็นยุคเดียวกับท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ
ครับ อืม ทำบ้านเราหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่า
เอาหน้าดอกนี่บ้านเราแน่นอนเลยครับเนี่ยดอกพุตาลืนะดอกตาลนะมีลายมีดอกพุตาล
อ มเป็นดอกพุตาน แหม โอ
นะครับก็ได้รับอิทธิพลญี่ปุ่น
้
นะฮะแล้วก็อาจจะมีจีนบ้างนะครับ
ครับสวยมาก
ครับ
แหม
ในปลายก็ทอง
ให้ดูประมาณนี้อยากเห็นใบไหมล่ะ
นะให้ดูอ่ะ
อืม ให้ดูนิดนึงโอ้โห
นี่ยังเช้งกระเดะอยู่นะฮะ
อือหือ
คือพวกนี้เป็นดาบยศดาบพระราชทาน
ครับผม
นะครับ
นี่คือหนึ่งในดาบที่พี่โอ๊คหวงแหนมากๆ คลิปนี้ดูกันแบบย่อๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสพี่โอ๊คจะมาโชว์รายละเอียดให้ดูกันเต็มๆเลย อย่าพลาดละครับ